เราพูดถึงคาร์โบไฮเดรตนะคะกันไปในหลากหลายข้อมูลแล้วนะคะรู้กันแล้วแหละว่าตัวในส่วนของแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะมีกี่ชนิดนะคะคราวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเรื่องคาร์โบไฮเดรตยังมีอีกเยอะมากเลยนะคะเราพูดกันในเทป1สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะไม่หมดนะคะไม่ครอบคลุมซะทีเดียวนะคะก็ครูชมบีก็เลือกในส่วนที่ มีความเกี่ยวข้องแล้วก็ที่มาที่ไปสัมพันธ์กันนะคะเอามาพูดแล้วก็เอามาบอกกัน ในส่วนของความเกี่ยวข้องของคาร์โบไฮเดรตกับชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าคาร์โบไฮเดรตอย่างที่รู้ๆกันดีว่าเขาเป็นแหล่งพลังงานนะคะให้กับร่างกาย ดังนั้นเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นหลัก จะเห็นเลยนะคะในแต่ละมื้อของเราเนี่ยเราจะต้องมีข้าวเนี่ยเป็นหลักแล้วเราก็จะทานกับข้าวใช่ไหมคะหรือไม่ทานข้าวแล้วก็จะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีเส้นที่ทำจากแป้งนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรืออาจจะเป็นในส่วนของอาหารทางฝรั่งต่างประเทศหน่อยนะอย่างเป็นผัดมักกะโรนีหรืออะไรก็จะมีในส่วนของแป้งส่วนของเส้นเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะว่าเราต้องการสารอาหารหลักในหมู่ของคาร์โบไฮเดรตให้กับร่างกาย เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเขาเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของเรานะคะเพื่อการดำรงชีวิตอย่างโปรตีนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโปรตีนก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็การmaintenance ซ่อมแซมบำรุงรักษาส่วนต่างๆในร่างกายเรา ส่วนคาร์โบไฮเดรตหน้าที่ของเขาก็คือเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญนะคะอย่างอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าคนที่มีรูปร่างอ้วนนะคะจะมีปริมาณไขมันเนี่ยในผิวหนังเนี่ยสูง นะคะก็จะ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายเนี่ยได้ดีกว่านะคะคนที่มีปริมาณไขมันในชั้นผิวหนังเนี่ยน้อยกว่านะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วนะคะเพราะว่าเขามีแหล่งพลังงานนะคะที่ให้กับร่างกายเนี่ยอยู่เยอะกว่านะคะ นอกจากนั้นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ ยังมีส่วนนะคะในเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายอย่างที่บอกว่าสมองนะคะเราก็ต้องมีกลูโคสนะคะในเรื่องของหัวใจนะคะระบบหมุนเวียนเลือดต่างๆก็ต้องมีกลูโคสเข้าไปเลี้ยงนะคะแล้วก็ให้ทั่วถึง หรืออีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสำหรับ คนที่ป่วยนะคะหรือว่ากำลังพักฟื้นหรือกำลังอ่อนแรง เราก็จะเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่มักจะมาช่วยให้หายอาการอ่อนแรงนะคะในการรักษาเนี่ยก็คือน้ำเกลือ ในน้ำเกลือเนี่ย ชื่อก็บอกว่าน้ำเกลือแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีเพียงเกลืออย่างเดียวนะคะที่ผสมอยู่ในน้ำเกลือจะมีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยนะคะใครที่เคยทานพูดว่าไงดีใครที่เคยได้รับน้ำเกลือนะคะ หรือคนที่เคยอาจจะท้องเสียนะคะแล้วก็ทานเป็นน้ำเกลือเกลือแร่อย่างเงี้ยนะคะละลายน้ำแล้วก็ทานเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าไม่ได้มีแต่รสชาติเค็มจากเกลืออย่างเดียวนะคะเกลือแร่อย่างเงี้ยนะคะเราจะรู้สึกหวานๆด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยก็ เป็นอะไรที่ช่วยนะคะให้ร่างกายเนี่ยฟื้นจากอาการป่วยก็คือมีกลูโคสนะคะเข้าไปช่วยในระบบต่างๆของร่างกายเรานั่นเอง นอกจากนี้นะคะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเขายังมีกรดกลูคูโรนิกนะคะซึ่งเป็นอนุพันธ์ของกลูโคสมีหน้าที่เปลี่ยนสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายเมื่อสารพิษเนี่ยผ่านไปที่ตับ จะทำให้มีพิษลดลงและอยู่ในสภาพที่ร่างกายสามารถจะขับถ่ายออกมาได้นะคะอย่าง กรณีที่เวลาเราทานอาหารนะคะแล้วมีการได้รับปนเปื้อนจากสารพิษนะคะอาจจะเป็นในส่วนของยาฆ่าแมลงที่ติดมากับพืชผักนะคะเข้าไปในปริมาณเล็กน้อยนะคะไม่ใช่เป็นปริมาณที่มากจนเกินไปร่างกายเราสามารถที่จะใช้กลไกตามธรรมชาติกำจัดออกมาได้นะคะซึ่งก็ มีความเกี่ยวข้องนะคะกับส่วนนี้นะคะโดยที่ตัวกรดกลูโคโรนิกเนี่ยก็จะเป็น อะไรที่ช่วยนะคะแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเราเนี่ยได้รับอันตรายจากสารพิษเนี่ยได้ลดน้อยลง นะคะนอกจากนี้นะคะ คาร์โบไฮเดรตยังมีความเกี่ยวพันกับแบคทีเรียชนิดที่ดีในลำไส้ นะคะก็เป็นแบคทีเรียเจ้าถิ่นเลยนะคะที่อยู่ในร่างกายเรานะคะเราจะเห็นเลยว่า ยุคสมัยนี้นะคะผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็นกลุ่มโปรไบโอติกนะคะก็จะได้รับความสนใจนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีใครที่ไม่ชอบทานผลิตภัณฑ์อาหารกลุ่มนี้นะคะครูชมบีแนะนำว่าให้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะหันมาทานกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารพวกโปรไบโอติกนะคะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยควรที่จะมีจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนะคะอยู่ในร่างกายในบริเวณลำไส้นะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการ ย่อยอาหารนะคะแล้วก็เรื่องระบบขับถ่ายนอกจากนั้นเนี่ยเวลาร่างกายเรานะคะมีจุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายเราเนี่ยในปริมาณเยอะๆลักษณะกายภาพของเราก็จะมีความ แสดงออกที่ดีตามไปด้วยเช่นผิวพรรณดีนะคะ มีในส่วนของ เส้นผมนะคะที่ดกดำนะคะหรือว่าเป็นระบบ ผิวหนังนะคะเป็นความสดชื่นของร่างกายทุกส่วนเลยนะคะก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะคะเมื่อเรามีจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายในปริมาณเยอะๆแล้วยิ่งถ้าเรา เกิดอยู่ในช่วงที่ไม่สบายนะคะแล้วก็ได้ยาซึ่งส่วนใหญ่แล้วยาประเภทนี้ถ้าไม่สบายหนักๆจริงๆในทางโรงพยาบาลก็มักจะไม่ค่อย ให้อยู่แล้วนะคะก็คือเป็นพวกยาปฏิชีวนะนะคะตัวยาปฏิชีวนะเนี่ยก็จะ สามารถที่จะฆ่าเชื้อนะคะเวลาเราไม่สบายหนักๆมี เชื้อโรคหรืออะไรเยอะๆใช่ไหมคะคุณหมอก็จะให้ยาฆ่าเชื้อเรามา ถ้าเราใช้แล้วเนี่ย ก็ทั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีกับร่างกายเราที่ก่อให้เกิดโรคก่อให้เกิดอาการไม่สบายก็ถูกกำจัดแน่นอนรวมถึงจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์ก็ถูกกำจัดไปเช่นเดียวกันแล้วเมื่อร่างกายเราฟื้นคืนกลับมาจุลินทรีย์ที่ ไม่ดีกับร่างกายจะเจริญเติบโตเร็วมากเลยค่ะดังนั้นนะคะถ้า เรา อยากจะป้องกันนะคะเราก็ควรที่จะหาจุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายเราเนี่ยจากแหล่งอาหารต่างๆมากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวนะคะโยเกิร์ตนะคะหรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะคะมาเพิ่มเติมให้ร่างกายเราในแต่ละวันบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้เนี่ย แบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ค่ะเขาจะรับสารซัลโฟราเฟนนะคะที่มาจากคาร์โบไฮเดรตได้ง่ายแล้วก็นำมาใช้ในการต้านทานโรคต่างๆได้นะคะก็เป็น จะบอกว่า ไม่ทานแป้งนะคะไม่ทานคาร์โบไฮเดรตนะคะจะทำให้มีรูปร่างที่ผอมนะคะหรือว่าลดความอ้วนอยู่เลยไม่ทานอาหารในกลุ่มนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของเขาก็มีอยู่นะคะอย่างเรื่องของอันนี้เลยนะคะแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้เนี่ยก็ยังต้องการ การทำงานที่สัมพันธ์กับคาร์โบไฮเดรตอยู่เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นทริปโตแฟนนะคะทริปโตแฟนในคาร์โบไฮเดรตก็จะช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นะคะตัวพวกนี้เนี่ยก็มีผลนะคะทำให้ร่างกายเรา รู้สึกมีความ รู้สึกดีนะคะเวลาจะนอนเนี่ยก็สามารถที่จะนอนหลับได้อย่างสบายนะคะเราก็มีความสุขนะคะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น คราวนี้มาดูที่โทษกันบ้าง ก็มีทั้งประโยชน์ก็ต้องมีโทษนะคะ โทษที่เกิดจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่น้อยเกินไปหรือไม่เพียงพอ การที่เราจะ มีระบบกลไกที่สมดุลก็จะผิดปกติไปนะคะจะมีผลให้การเผาผลาญไขมันเนี่ย ก็จะมีมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดสารประเภทคีโตนเนี่ยมาคั่ง ซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อสภาวะร่างกายได้โดยภาวะนี้ก็คือภาวะคีโตซิสนะคะจะปล่อยสารเคมีที่ชื่อว่าคีโตนโดย สารตัวนี้เนี่ย จะมีกลิ่นนะคะที่สามารถปะปนมากับลมหายใจ ทำให้ลมหายใจของคนคนนั้นเนี่ยมีกลิ่นเหม็น นะคะก็อาจเกิดมาจากการขาดคาร์โบไฮเดรตได้บางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ การดูแลความสะอาดภายในช่องปากแต่อย่างเดียวนะคะเวลามีลมหายใจที่มีกลิ่นเหม็นอย่างนี้นะคะเป็นบางทีก็เป็นเรื่องของการขาดคาร์โบไฮเดรตในร่างกายได้เช่นเดียวกัน หรือการที่ ร่างกายเรานะคะได้รับกลูโคสนะคะที่ไม่เพียงพอก็อาจจะกระทบนะคะต่อเรื่องการทำงานของสมองรู้สึกว่าวันนี้ สมองนี่ไม่ค่อยมีความ โลดแล่นนะคะหรือไม่มีความ active เลยนะคะก็กลูโคสเนี่ยบางทีก็จะช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานสมองให้เต็มที่ขึ้นมาได้นะคะ หรือผู้ที่รับประทานอาหารนะคะที่มีแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตต่ำๆก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะก็ ในขณะที่ผู้ที่ทานอาหารนะคะที่มีในส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่สมดุลนะคะไม่ได้หมายถึงว่าสูงนะคะที่มีความสมดุลไม่ต่ำแล้วก็ไม่มากจนเกินไปก็จะมีอารมณ์ที่ดีกว่ารวมถึงอาหารที่มีไขมันต่ำค่ะก็จะมีอารมณ์ที่ดีกว่าคาร์โบไฮเดรตไขมันต่ำนะคะดังนั้นเนี่ย เวลาเราทานอาหารนะคะแล้ว ตัวคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดบางวันทานไขมันต่ำกับรู้สึกอารมณ์ที่ดีสักกว่าอีกนะคะสำหรับ2แหล่งสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะทางที่ดีก็ทานให้อยู่ในสภาวะที่สมดุลนะคะ ทั้งนี้ค่ะการรับประทานอาหารนะคะในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยควรทานให้เพียงพอนะคะและก็ถ้าทานเพียงพอนะคะเน้นไปที่กลุ่มของใยอาหารหรือไฟเบอร์นะคะก็จะทำให้ระบบนะคะในเรื่องของ ระบบการขับถ่ายเนี่ยดีนะคะก็จะทำให้ลดการเกิดอาการท้องผูกได้อันนี้ก็เวลาเราจะพูดถึงเรื่องของการได้รับคาร์โบไฮเดรตอาจจะต้องเพิ่มละเอียดนิดนึงนะคะว่าคาร์โบไฮเดรตของเราเนี่ยได้จากอะไรได้จากแป้งได้จากน้ำตาลอันนี้ก็อาจจะต้องทานในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปแต่ถ้าได้จากในส่วนของไฟเบอร์นะคะหรือใยอาหารอันนี้ก็ อาจจะต้องได้ เป็นประจำนะคะแล้วก็อยู่ในปริมาณที่ไม่น้อยจนเกินไปนะคะหรือไม่ได้ไม่รับเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะอันนี้เนี่ยก็เลยอยู่ที่ คุณผู้ชมนะคะว่าจะ พิจารณานะคะอาหารในแต่ละมื้ออย่างไรเหมือนบางครั้งนะคะเราก็ได้ยินมาเขาแนะนำว่าให้ทานผักนะคะ ครึ่งหนึ่งของอาหารที่เราทานนะแต่บางครั้งก็อาจจะทำใจลำบากนะคะเข้าใจนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทานแบบเน้นเนื้อสัตว์บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะใน1วันเรามีตั้งหลายมื้อนะคะเราก็ อาจจะมีการผ่อนบ้างนะคะแล้วก็เข้มงวดกับ ลักษณะของอาหารประเภทของอาหารกันได้นะคะอันนี้ก็เพื่อความสบายใจของแต่ละคนนะคะ มาดูใยอาหารกันบ้างเมื่อกี้พูดค้างกันเอาไว้ใยอาหารเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะคือใยอาหารที่ละลายในน้ำเป็น soluble fiber ตัวนี้เมื่อละลายแล้วจะเป็นเจลพบมากในผักผลไม้นะคะหรือในกัวกัม หน้าที่ของเขาคือช่วยดูดซึมคอเลสเตอรอลในทางเดินอาหารได้ก็เหมือนเป็นกาวนะคะไปแปะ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 คอเลสเตอรอลในอาหารที่เกาะอยู่ก็จะติดมากับเจลนะคะแล้วก็ค่อยๆลำเลียงผ่านออกมาทางระบบขับถ่ายของร่างกายนะคะ และก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลด้วยกลไกการขัดขวางการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะในทางเดินอาหารด้วยได้ ตัวอย่างนะคะเช่นในเพคตินนะคะเราสามารถที่จะใช้เพคตินจับกับแบคทีเรียนะคะแล้วก็ทำให้ขัดขวางการดูดซึมน้ำตาลที่ลำไส้เล็กได้หรือมิวซิเลตที่เราพบในเมล็ดแมงลักเนี่ยนะคะเขาก็ใช้นะคะในเรื่องของการช่วย เป็นไฟเบอร์นะคะที่ละลายในน้ำแล้วก็พานะคะไขมันหรือคอเลสเตอรอลเนี่ยออกมาจากทางเดินอาหารให้เราได้ค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำหรือ insoluble fiber นะคะถ้าไม่ละลายน้ำจะมีคำว่า in ตัวนี้เนี่ยจะ ได้นะคะใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยจากพืชผักเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะเวลาเราทานผักแล้วจะมีส่วนที่เราเนี่ยเคี้ยวไปแล้วเจอเหมือนลักษณะเป็นเส้นๆนะคะอาจจะเรียกเป็นเสี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของใยอาหารเป็นไฟเบอร์นะคะบางคนเนี่ยทานแล้วก็อาจจะคายออกนะคะหรือบางทีคือถ้ามันแข็งมากจนเกินไปนะคะหรือว่าถ้าทานด้วยกันได้เป็นผักนะคะก็อาจจะให้มีความ มีปริมาณใยอาหารคลุกเคล้ากันในส่วนของข้าวนะคะหรืออาหารอื่นๆเนี่ยบ้างเพราะถ้าทานใยอาหารอย่างเดียวเพียวๆอย่างที่บอกอาจจะเคี้ยวไม่ขาดหรือว่าคายออกมาซะก่อนอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราได้รับเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยใยอาหารเหล่านี้จะดูดซับน้ำได้ดีนะคะตัวอย่างก็เช่นเซลลูโลสที่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้นะคะพบในผักมากกว่าในเมล็ดธัญพืชนะคะแล้วก็ผลไม้หรือจะเป็นเฮมิเซลลูโลสก็มีองค์ประกอบของน้ำตาลหลายชนิด อันนี้ก็พบในธัญพืชหรือจะเป็นลิกนินนะคะอันนี้พบมากในผลไม้สุกหรือผลไม้ที่รับประทานทั้งเมล็ดตัวพวกนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของ ระบบขับถ่ายของร่างกายเราคือเหมือน ทางเดินอาหารของเราอะค่ะมีไม้กวาดไปคอยช่วยกวาดนะคะให้ไขมันหรือสิ่งต่างๆที่เกาะอยู่เนี่ยหลุดออกมาตามไม้กวาดที่กวาดไปถ้าเราทานไปเยอะนะคะตัวสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยนะคะในการดึงแล้วก็ในการผ่าเพราะว่าเวลาเขาเคลื่อนที่ผ่านเขาก็จะละไขมันหรือคอเลสเตอรอลที่ติดออกมาด้วยนะคะปะปนมากับอุจจาระก็ออกมาจากสู่ร่างกายเราอย่างที่เคยได้ยินนะคะบางครั้งเนี่ยอาหารบางอย่างทานเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเข้าไปง่ายแต่ว่าออกมายากนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของใยอาหารพวกนี้สามารถช่วยเราได้ซึ่งก็เป็น ใยอาหารนะคะที่ได้มาจากแหล่งอาหารของกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเขานั่นเอง ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นเลยว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่ได้มีแค่ โทษนะคะเสมอไปหรือมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวนะคะก็จะมีทั้งสองด้านนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยพิจารณานะคะในอาหารแต่ละมื้อนั้นเนี่ยอย่างไรนะคะเราอาจจะอยากทานปริมาณคาร์โบไฮเดรตมากหน่อยในวันนี้นะคะเพื่อต้องใช้ กลูโคสนะคะในการสอบนะคะในการอ่านหนังสือดึกๆนะคะอาจจะไม่ต้องพึ่งในส่วนของกาแฟมากเกินไปหรือบางคนแพ้นะคะคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยก็อาจจะหันมาทานน้ำหวานได้นะคะแต่ถ้าทานเป็นประจำบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายสะสม แล้วก็เปลี่ยนนะคะตัวคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้เนี่ยกลูโคสเหล่านี้เนี่ยกลายไปเป็นไขมันอันนี้ก็เป็นอันตรายกับร่างกายเราได้เช่นเดียวกันนะคะก็ยังคงมีเรื่องราวอีกเยอะๆมากมายนะคะถ้ามีโอกาสในครั้งข้างหน้านะคะก็ครูชมบีเนี่ยจะนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่เป็นประโยชน์นะคะมาฝากคุณผู้ชมอีก